ก็สวัสดียามเย็นครับผม วันนี้ก็จะมาทำการ ซ่อมโรงเรือนองุ่นครับผมหลังจากที่ 2-3 วันก่อนนะผม พายุเข้าแล้วก็หลังคาเปิดไปครับเนี่ยจะสังเกตว่า ไม่มีหลังคานะผมเพิ่งตั้งเสาใหม่ไป เสาหักไป3ต้นนะผม นู่นจะเป็นซากครับผม อันนี้คือเสาใหม่ที่ผมตั้งไปครับ นี่แล้วก็โชคดีที่ ต้นองุ่นมันไม่ได้รับความเสียหายอะไรมากครับผมก็เดี๋ยว หลังคา น่าจะทำวันหลังแล้วก็วันนี้เอาองุ่นขึ้นค้างก่อนครับผม อันนี้คือที่นอนอยู่นี่ก็คือ2ต้นนะผมยังไม่ได้เอาขึ้น นี่ พันกันไปหมดครับผมพันกับเชือกไปหมดแล้วไม่รู้จะ เริ่มจากตรงไหนก่อนนะผม อันนี้คือต้นที่เอาขึ้นไปแล้ว นะผม มีอยู่2ต้นครับ นี่กับต้นนี้ ที่เอาขึ้นค้างมาแล้ว ก็ผมก็ใช้ไม้ ยูคาเหมือนเดิมครับผม ใช้ไม้ยูคาเหมือนเดิมครับผม เนี่ยเพราะว่าราคามันถูกครับผมเรา เน้นลงทุนต่ำครับผม ตีล็อกไว้เยอะๆหน่อย ใช้ไม้ไผ่ให้น้อยลงครับเพราะว่าไม้ไผ่มันเป็นโพรงครับผมมัน ตีตะปูแล้วมันไม่แน่นนะผมก็จะเปลี่ยนเป็นไม้ยูคาให้ ตัวนี้หักไปยังไม่เดี๋ยวซ่อมอีกทีนึงครับผมเอาตัวนี้ก่อน ก็เหลืออยู่2ต้นนะผมที่ยังไม่ได้ขึ้นค้าง อันนี้ก็ขึ้นเบื้องต้นนะผมเดี๋ยวต้องขึงเชือกขึงอะไรอีก เดี๋ยวต้องแกะเชือกที่มันพันก่อน อันนี้ก็ขึงไปแล้ว ขึงไปบ้างแล้ว นี่ครับ องุ่นก็ มันก็งามอยู่นะครับ มันก็งามอยู่ เนี่ยผมองุ่นกำลังเลื้อยเลย นี่ วันนี้ก็มา ค่ำหน่อยนะผม นี่ อันนี้ก็กำลังมา นี่ครับ ส่วนตัวนี้ก็คืองามกว่าเพื่อนนะผมเลื้อยมาจะเต็มละ จะเต็มโรงเรือนแล้วนี่ เห็นไหมครับ แผ่มาจะเต็มโรงเรือนแล้ว ต้องคอยหมั่นดูใบ องุ่นดีๆนะผม มันชอบมีพวกหนอนพวกอะไรมากินใบนะผมเดี๋ยวผมจะให้ดูเมื่อวานผมเจออยู่แต่ผมยังไม่ได้ เนี่ยครับ นี่ สังเกตเนี่ย จะเห็นเลยครับเนี่ย นี่หลายตัวเลย นี่ใบจะเป็นลักษณะนี้นะผมสำหรับถ้ามีหนอน มากินใบมัน อันนี้ก็คือหลายตัวเลย นี่ตัวหนึ่งนี่เห็นเลยครับนี่ นี่อีกหลายตัว ต้องหมั่นดูใบดูยอดองุ่นไปไหวครับ เพราะมีปัญหาอะไรบ้างอันนี้ต้องหยิบออกนะผมไม่ได้พ่นยาไม่ได้พ่นอะไรนะผมอันนี้ผมต้องใช้มือหยิบหนอนออกหยิบหนอนทิ้งครับผม ก็ เดี๋ยว มาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม เพราะว่า หลังทำ ระหว่างทำแล้วก็ทำเสร็จแล้ว มันจะออกมาหน้าตาเหมือนเดิมมันจะดีขึ้นหรือว่ายังไงหรือเปล่านะผม ก็ยังไงฝากทุกคนช่วย เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผม ก็เกษตรกร ทุนน้อยครับ <laughs> แต่ว่าอยากทำครับผม ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้กันนะผมอยู่ เป็นเพื่อนกันนะผมอยู่คอยดูการเจริญเติบโตของสวนของเรานะผม ว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนครับผมอันนี้ก็ อีก2 เดือนก็จะครบ1 ปีที่ผม ทำการเกษตรมานะผม ก็ยังถือว่าเป็นมือใหม่ในวงการนี้อยู่ครับผม มีอะไรแนะนำก็แนะนำผมได้ครับ นะ ตอนนี้ก็เวลา 6:47 แล้วนะผม ก็ลากันไปเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม สวัสดีครับ